สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามทาง YouTube เช้าวันนี้วันพุธ 17 สิงหาปี 65 ฟุตบอลก็ยังมีให้ ตามลุ้นตามเชียร์ทุกวันไม่ขาดนะครับ เพราะว่าเปิดมาหมดแล้วลีกใหญ่แล้วก็มีบอลถ้วยบอลลีกบอลโน้นบอลนี้บอลยู มีเยอะแยะยุบยับเตะกัน นะครับ ก่อนอื่นนั้นก็ไปสรุปผลงานเมื่อวานที่ผมลงทั้งหมดมี 3 คลิป เมื่อวานนี้จัดเต็มให้นะครับ เพราะว่ามีเยอะ นะ แล้วก็คู่ที่3เนี่ยคู่โคตร VIP เลยนะ ที่ผมจัดให้ไปกดฟังดูได้ แต่ผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังก็คือ กินเต็มทั้ง 3 คลิป นะครับ คลิปแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะขอนอนน้อยขอทวนขอเดาแล้วกันน่าจะเป็นนอริชซิตี้นะ ก็กินไปคู่นั้นนะ สกอร์ท่วมท้นทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง คู่ที่2นี่ น่าจะถ้าจำไม่ผิดอีกกินไอ้คิสมิเตอร์ นะครับนะก็เละเทะกระจุยยิงกันตั้งแต่ครึ่งแรกแหละ 2-3 ดอก ส่วนบินที่3ที่มั่นใจแล้วก็ให้ท่านสมาชิกไปกด ไวได้ไม่ต้องรอถึง 01:45 ไอ้วันพวกนั้นมันเตะดึก ก็เป็นบอลฟิตแลนด์ยักษ์โคเนตเมื่อวานที่ให้ไปนะครับ ก็ไปดูคู่ที่2ชื่ออะไรผมจำไม่ได้อ่านยากๆนะ ยักษ์โคเนตนะ กินเต็มเลยครับผม2 3 3 0 3 0 หรือ 2 1 ครึ่งแรกนะก็มาช้าด้วย ก็เต็มไปก็อย่างที่บอกนะครับผมคือ มั่นใจโคตรๆตัวนั้นนะไปฟังดูได้เมื่อวาน3คลิปที่ให้ไปก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ติดตามก็อิ่มนะ ถ้าไม่ได้ตามก็ แล้วแต่นะครับนะเพราะว่ามันก็ดึกตัวนั้นก็น่าจะเป็นไปได้ 01:45 แต่ถ้าตามคลิปที่3ที่ผมลงล่าสุดเนี่ย ทุกท่านทันกันแน่นอนเพราะว่ามันเตะไวครับ 4 ทุ่มกำลังดี 4 ทุ่มครึ่ง อ่ะ วันนี้ก็ไปต่อสรุปผลงานในกลุ่มก็ไม่ต้องห่วงครับบวกครับผม บวก ทั้งคืนหลายบินด้วย 7-8 บินที่ผมทิ้งเอาไว้แต่แล้วก็ บอลเต็ง1ตัวก็กินเต็มครับผมให้ลอง1ตัวรองรอตเทอร์แฮมก็ 0-0 ก็กินเต็มอีกรองครึ่งลูกบอลทีมนะครับ ส่วนค่ากาแฟตอนเช้าเนี่ยกำลังจะมาดีก็มาสะดุดตัวสุดท้ายนี่แหละเอ้ยไอ้ลอสแอนเจลิสเนี่ยยิงลูกเดียวครับผมไม่ยิง2ลูกถ้ายิง2ลูก ท่านสมาชิกก็น่าจะอิ่มกัน ก็ คู่นี้ขาดทุน เรือตายตอนจบหลังจากที่บวกมาทั้งวันทั้งคืนดีๆ <laughs> นะอ่ะโอเควันนี้ว่ากันต่อผมอัดคู่ไวให้เลยครับผมนะเอาคู่ 4 โมงเย็นนี่แหละ มันจะได้ไว ไปกันเลยครับผมบอล ออสเตรเลียครับนะครับผมเป็นบอลถ้วยคู่นี้ครับผม โอ๊กไลแคนนอนนะครับ เตะเวลา 14:30 น. 4 โมงครึ่งนะครับโอ๊กไลแคนนอนเปิดบ้านเจอกับบริสเบนซิตี้ นะ ออสเตรเลียครับนะครับ เป็นบอลถ้วย คู่นี้ก็ เหมือนเดิมครับ รอกดที่สูงครึ่งแรกที่ราคา 1 ลูกครึ่งควบลูก ถ้าไม่มาก็ย้ำที่ 1.5 อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าบอลสูตรนี่มันไม่พลาดดอก ไอ้ตาเมื่อเช้านี่มันไม่ใช่บอลสูตร <laughs> บอลเดานั่นแหละโดน โอเคนะครับ สั้นๆง่ายๆครับผม บอลออสเตรเลียครับ เตะเวลา 4 โมงครึ่ง คู่ระหว่างโอ๊กไลท์แคนนอน เปิดบ้านเจอกับบริสเบนซิตี้ สูงครึ่งแรกที่ราคา 1 ลูกครึ่งควบลูก ถ้าไม่มาถ้ามันจบ 0-0 ย้ำครึ่งหลังที่ราคา 1.5 แล้วก็ทบตังท่านไปด้วยนะครับ เตะไวนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับ คู่แรก คลิปแรกน่าจะมีคลิปที่ 2 ให้อยู่นะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดอยากได้เยอะๆ อยากได้บอลทีมก็มาเลยครับ วันนี้ยาวครับวันนี้ แต่หัววันเลยผมเล่นตั้งแต่บ่าย 2เลยแหละวันนี้เนี่ย นะ วันนี้จัดเต็มเลยยาวเลยแหละ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม มี5 โมงเย็นด้วย VIP แล้วก็มี2 ทุ่มแล้วก็มี3 ทุ่มวันนี้นี่ โอเคนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามที่ขึ้นหน้าจอนี่นะครับผมนะ ทักมาเลยครับผมตอนนี้ บอกก่อนนะครับว่าวันนี้บินแรกบ่าย 2 โมง VIP 4 โมงครึ่งตัวนี้ แล้วก็มี5 โมง 15 นาที VIP แล้วก็มี3 ทุ่ม 15 ตัว VIP วันนี้หัวค่ำจัดไว อันนี้ไม่เกี่ยวกับรอบดึกนะครับ แจ้งไว้ก่อนคู่ไวครับผม โอเคครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีแต่ละท่านที่ติดตามผมนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ